อ๋อ คนสิกิน สิกินเบิดบ่หมอ <laughs> นี่เนาะ อันนี้ผักเราเตรียมเรียบร้อย มีผักชูแล้วก็ผักหอมใบมน หัวปีหมักถั่วเนาะ ผักชูกับกะหล่ำนั่นแหละ อันนี้ก็ใบสะระแหน่ ส่วนอันนี้เป็นบักถั่วที่ข้อยปลูกเองเนาะ มันมีคนขโมยกินละสองหมากบ่เป็นห้าหมาก <laughs> มันหวานเนาะบักถั่วที่เราปลูกเองนี่ เอาไปอันหนึง นี่มีคนขโมยอีกแล้ว เราก็หยิบผักใส่ถ้วยให้เลย ผักสิหลายเนาะ เน้นกินผักมีประโยชน์ ใส่ลงไป หลายโพด อันนี้หัวปีเนาะ ใส่ลงไป หมักถั่ว ผักอันนี้กินข้าวกับปุ่นแซ่บแซ่บ เข้ากันดี อันนี้ข้าวปุ้นของเราสองโล สิมาวางไปเลย นี่ โอ้ยน่ากินขนาด อยู่บ้านนี่เฮ็ดให้ซุมเด็กน้อยกินนี่มักแฮงเลย เราก็มาตักน้ำลงเลย เห็นว่าน้ำหนาเราก็เหลืองอ้อยๆโลด เข้มข้นเป็นตาแซ่บ ว้าว น้ำนัวคัก คิดฮอดหลานคิดฮอดน้องนุ่งเด้เนาะ เมื่อสิเฮ็ดสู่เพิ่นกินหลายๆ น้ำเน้นๆ นี่ ซี้นไก่เน้นๆ ปิดไว้ ปึ๊บ มาเด้อทุกคนมากินนำกัน แซ่บแท้แน่นอนนี่ ผักเต็มเลย ไปกินนำกันเด้อ สบายดีอีกรอบหนึ่งเนาะ วันนี้นี่กระปุ่นของเรา เฮ็ดเองกินเองแซ่บแท้แน่นอน <laughs> กินใส่ผักหลายๆ น้ำเข้มข้นแซ่บ กำลังตีผู้ทางหลังกินเบิดถ้วยหนึ่งแล้ว <laughs> เออมาเด้อทุกคนมากินน้ำข้าวปุ้นไก่ ไก่บ้านของเราไก่เน้นๆ อร่อย หมักถั่วนี่ไม่ให้นะจ๊ะ นี่หมักถั่วของเรา ปลูกเองกับมือหวานกรอบอร่อย อืมแซ่บ นะคะมัน มันห่อนเนาะ อืมแซ่บ แซ่บเนาะ พอดีเลย อืมอากาศก็ร้อน กินข้าวปุ้นก็ร้อน อร่อย เข้มข้นดี อืม แซ่บ <laughs> หัวหมกถั่ว
แล้วแต่อยาก นี่มา แซ่บ
พอดีแล้วบ่เผ็ดปานใดแซ่บ อืม กินข้าวปุ้นนั่นน่ะคิดฮอดบุญเดือนสามเนาะ บุญเดือนสามบุญห่อข้าวเด้เนาะ ห่อข้าว อยู่บ้านเขาห่อข้าวแล้วเฮ็ดข้าวปุ้น แล้วขางัว กินลาบงัว ไปกินเรือนใดก็ได้ ย่างเลาะนำทางนะ เขาก็เอิ้นกินข้าว ยามบุญน่ะเขาบ่ได้หวงของกินเนาะ ย่างไปกินเรือนไผก็ได้ บ่แม่นญาติพี่น้องก็ได้ มันเลยแซ่บ ขนาด ขนาดลงไปบ้านอื่นเขายังเอิ้นกินข้าวเลยเวลางานบุญ แถว แถวสาละวันเดะ แถวอื่นบ่รู้ แถว แถวสวรรค์เขาเอิ้นอยู่บ่ บ่เอิ้น บ้านข้อยเขาเอิ้นนะ
บ่
ยามบุญน่ะเรา เราขี่รถผ่านหรือว่าเราย่างเข้าหน้า เข้าบ้านเขา เขาเอิ้นกินข้าวโลด มากินข้าวก่อนนาง กินข้าวก่อน ยามบุญนะ คันยามอื่นเขาบ่ได้เอิ้นนะ คันไปยามแบบบ่มีงานบุญเขาบ่เอิ้นเจ้าดอก คันไปยามบุญน่ะบ่แม่นญาติพี่น้องเขาก็เอิ้นกินเบิด
อิ่มละ
เอาบ่พัดลม กินหวานเบิดถ้วยหนึ่งล่ะ
เอาตั้งอยู่นี่
หึ
ตั้งอยู่นี่มันเป่า
แล้ว
ร้อนแรง เอาพัดลมมาเป่า บ่รู้ว่าเสียงพัดลมสิเข้ากล้องหรือบ่
บ่เข้าดอก
ถ้ามันเข้าก็ขออภัยนำหลายหลายเนาะ ร้อนแรง อืม แซ่บ
ยางงาม
ยามสงกรานต์คือกันเดะ สงกรานต์นั่น เวลาไปเที่ยวตาดเลาะ บ้านสันวังใหญ่เขาสิเอิ้นกินข้าวย่างผ่านเขาเจ้า เขาก็เอิ้นกินข้าวปุ้นกินลาบ เขาบ่ได้ขี้ถี่ยามบุญเนาะ แต่ทางบ้านอื่นบ่รู้เนาะ แต่ทางบ้านข้อยเขาสิเป็นจั่งซี้ แต่ปัจจุบันนี้ก็บ่รู้คือกันว่ามันยังเหมือนเดิมหรือบ่ เพราะว่าเราบ่ได้อยู่บ้านหลายปีแล้ว ตอนข้อยยังน้อยข้อยอยู่บ้านน่ะ หาเลาะกินแต่ของฟรี <laughs> เรือนใดเฮ็ดแซ่บก็นั่งเหิงแหน่ เรือนใดเฮ็ดบ่แซ่บก็กินสองสามคำก็พากันลงไปหากินเรือนอื่น ม่วนแรง อืมแซ่บ เริ่มอิ่มละ ร้อน ไก่ขัน
โทรศัพท์สอบเป็นหยังวะ
เพิ่นมีแรงขันตอนเที่ยง
ฮะ
ตอนเช้าเพิ่นบ่มีแรงขัน ไก่ตัวป่วยแม่นบ่ บักกระต่ายฮะ ชื่อจั่งใดตัวนี้
จุดสั่น
จอห์นสัน <laughs> ชื่อไก่เพิ่นแต่ละอัน <laughs> จอห์นสันกับกระต่าย ตัวนี้เด้ ตัวกินอยู่นี่ ชื่อจั่งใด ชื่อคือคนต่างประเทศ จอห์นสันว่าซั้น เอามาฉีดเป็นหยัง ซื้อวัคซีนในจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน มาฉีดนะแม่เผื่อหาย <laughs> หายเป็นโควิด <laughs> แฮ่งกินแฮ่งมัน เดี๋ยวขอตัวไปอำลาเพียงเท่านี้เนาะ ร้อนแรง เดี๋ยวไปกินต่อที่เหลือ ไปแล้ว สบายดี
เก็บบ่ได้